เข้ม หัสวีร์รับบทเด็กวัดเพื่อชายคนสนิท เรียกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีและน่าปลาบปลื้มปิติอย่างมาก เมื่อพระเอกหนุ่มคนเก่งที่เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นเบอร์ต้นๆของช่อง 7 อย่างหนุ่ม ยูโรยศวรรธน์ได้ละทิ้งงานวงการชั่วคราวเพื่อทำหน้าที่ลูกผู้ชายด้วยการบวชแทนคุณพ่อแม่ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มหล่อยูโรทศวรรษได้แจ้งข่าวฤกษ์งามยามดีเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 23 เมษายน โดยเจ้าตัวโพสต์ลงอินสตาแกรมว่าข้าพเจ้านายยศวัฒน์ ทวาปี ขอกราบลาอุปสมบท ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านที่เคารพนับถือร่วมอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ 23 เมษายน 2566 กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำล่วงเกิน ต่อพวกท่าน ทั้งกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอข้าพเจ้าขอกราบขอขมาและขอความเมตตาอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอกราบอนุโมทนาเพื่อนพี่น้องทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญในการอุปสมบทให้แด่ข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกันทั่วทุกคนเทอญ สาธุ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการต่างก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับยูโรมากมายอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดเมื่อวานนี้ยูโรก็ได้เข้าพิธีปลงผมและพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในงานมีเพื่อนๆในวงการเข้าร่วมพิธี ไม่ว่าจะเป็นทิสาวริธิสา หนิงปณิตา เข้มหัสวีร์ และงานนี้เพื่อนสนิทอย่างเข้มหัสวีร์จึงได้อาสาเป็นเด็กวัดเดินตามคอยช่วยพระยูโรออกบิณฑบาตอีกด้วย ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ ที่เพื่อนซี้สองคนได้ใช้ชีวิตเคียงข้างกันในทุกๆบทบาทของชีวิตจริงๆค่ะ